สวัสดีครับทุกคนครับ ที่นี่เป็นบริษัทพี่น้องไทยที่รับสมัครนักแสดงใช่ไหมครับ
ใช่
พอมีใครผูกเนคไทได้ไหมครับพอดีผมรีบออกจากบ้านเลยไม่ได้ผูกมาครับ น้องครับ น้องผูกเนคไทได้ไหมครับ ช่วยพี่ผูกหน่อย
เรื่องอะไรที่ผมต้องช่วยคุณอ่ะ เราทุกคนในนี้ก็มาสมัครงานกันหมด ถ้าคุณถูกเลือกแล้วพวกเราจะทำไง
ใช่ มาสมัครงานเนี่ยไม่รู้จะเตรียมตัวเลยนะ
มาเดี๋ยวฉันผูกให้คุณเองค่ะ
ขอบคุณมากนะครับโอ้โหมันเป็นจริง
ไม่เป็นไรค่ะ การผูกเนคไทมีหลายแบบนะคะ เดี๋ยวฉันจะผูกแบบที่ดีที่สุดให้คุณ ทุกคนดูนี่สิ คุณโง่จริงหรือว่าคุณแกล้งโง่กันคะ คุณไม่รู้จริงๆเหรอ สนามสอบก็เหมือนสนามรบ อายุก็ปูนนี้แล้ว ยังคิดจะมาแย่งงานเด็กวัยรุ่นอีก หน้านี้อาย
กลับไปเลี้ยงหลานไป
ใช่ใช่ใช่ไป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 แกขนาดนี้แล้ว
ไปทุกคนถึงเวลาละเราเข้าไปด้านในกัน
ไปไปไป
นี่มันทำเป็นผูกเนคไท
พี่คะ
เดี๋ยวหนูช่วยผูกให้ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกหนูรีบเข้าไปเถอะเดี๋ยวสายแล้วหนูไม่ได้งานนะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูช่วยเอง ช่วงนี้งานก็หายาก ทุกคนก็ลำบากเหมือนกันหมดแหละ ยังไงพี่ก็สู้ๆนะคะ
ขอบใจนะสู้ๆเหมือนกันนะ
ค่ะ ขอโทษนะคะ
รบกวนช่วยตรงเวลาหน่อยนะครับ
ค่ะ
ครับ ครับครับ โอเคครับ พวกคุณสี่คนอ่ะไม่ต้องสัมภาษณ์งานแล้วนะครับ ผมเลือกน้องคนนี้เข้าทำงาน
ทำไมครับ แต่ผมจบจากมอดังเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็มาสายด้วย
แต่ผมก็จบนอกมานะครับ
สวัสดีครับเจ้านาย
สวัสดีเว้ย พวกคุณจำไว้นะ สิ่งที่สำคัญกว่าวุฒิการศึกษา มันคือคุณธรรม และการมีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ยินดีกับน้องด้วยนะ
ค่ะ
คนที่จิตใจดี มีน้ำใจ ยังไงชีวิตก็จะเจอแต่สิ่งดี
ผมอุตส่าห์ใจดี รีบขับมอเตอร์ไซค์เอามือถือมาให้คุณ
เธอไม่ต้องพูดเลย เธอนั่นแหละเป็นคนขโมยมือถือของฉันไป แล้วยังมามีหน้ามาบอกว่าตัวเองใจดีอีก ขับรถมาตั้งไกลก็จะเอามือถือมาคืนฉันเนี่ยนะ
มีเรื่องอะไรกันเปล่าครับ
ก็น้องคนเนี้ยเขาขโมยมือถือพี่ไป
เอาน้องทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นครับพี่ พี่เขาไม่ฟังเหตุผลเลย วันเนี้ยผมไปส่งของแล้วบังเอิญเจอโทรศัพท์ในลิฟต์ สักพักหนึ่งก็มีคนโทรเข้ามา ผมก็เลยรีบรับสาย แล้วพี่เขาบอกว่าโทรศัพท์เนี่ยเป็นของเขา เฮ้ยนี่มันโทรศัพท์ iPhone 12 ที่มาใหม่นี่หว่า ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มือถือเครื่องนั้นเป็นของฉันเองอะไม่รู้ว่าตอนนี้มือถือเครื่องนั้นอยู่ที่ไหนคะ
พอดีผมเก็บไว้ในลิฟต์อะครับพี่ พี่อยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้ฉันอยู่แถวแอร์พอร์ตอะค่ะ ช่วยเอามาส่งให้ฉันหน่อยได้ไหม
โอ้พี่มันไกลมากเลยนะครับ ผมยังมีรายการอาหารสองสามรายการที่ต้องส่งอยู่ครับ พี่ต้องรอนานหน่อยนะครับ
ไม่ได้สิ งั้นเอางี้ละกัน ช่วยเอามือถือมาส่งให้ฉันก่อนได้ไหม แล้วฉันจะให้เงินเธอ300 บาท โอเคเนาะ
อืม ก็ได้ครับพี่ งั้นเดี๋ยวผมรีบไปส่งให้พี่ก็แล้วกันนะครับ ให้ส่งกลับมาให้หน่อย ผมก็เลยรีบ cancel รายการอาหารทั้งหมด แล้วก็ขับรถครึ่งชั่วโมงมาส่งโทรศัพท์ให้เขา พอมาถึงตรงนี้ พี่เขาก็ไม่ทำตามที่ตกลงกันไว้ แถมยังหาว่าผมอะขโมยโทรศัพท์เขาอีก
ทำหน้าอย่างเธอได้เหรอ ถ้าฉันไม่โทรไปก่อนเธอจะเอามือถือมาคืนฉัน
พี่เขาพูดสิ
เอางี้มือถือเครื่องนี้เป็นของพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ มือถือเครื่องนั้นเป็นของพี่
งั้นพี่ก็จ่ายตังค์ให้เขาถือว่าเป็นค่าเสียเวลาแค่นี้ก็จบพี่
แล้วคุณมาเสือกอะไรด้วยล่ะคุณเป็นคนจ่ายเงินให้น้องเขา
พี่ไม่ต้องพูดละ ผมขอถามพี่หน่อยนะน้องเขาสัก cancel งานของน้องเขาเพื่อเอามือถือมาคืนพี่ถึงที่เนี่ยเรื่องอะไรที่พี่ไม่จ่ายตังค์ให้เขาอ่ะ
จะจ่ายหรือไม่จ่ายมันก็เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของคุณ
คนอย่างนี้น้องไม่ต้องไปพูดเหตุผลเขาหรอกเสียเวลาเปล่า
พี่ครับ เขาว่าผมขโมยโทรศัพท์ ผมอุตส่าห์ขับรถมาตั้งไกลผมโคตรเสียความรู้สึกเลย
น้องเก็บตังค์ไว้
พี่ครับผมรับมันไม่ได้ครับพี่
เก็บไว้นะเก็บไว้นะทำตามที่เขาพูดแล้วกัน
ทำอะไรครับพี่
น้องเอามือถือนี้มาจากไหนก็ไปเก็บคืนที่เดิมไปไป
อะมือถือฉันน่ะ มือถือฉันน่ะ ปิดประตูห้องฉันทำไมกุญแจฉันอยู่ในห้อง คุณปิดประตูห้องฉันทำไมอ่ะกุญแจฉันอยู่ในห้องนะ
ลูกที่ใส่คนดีสมควรแล้ว